ขอเชิญรับฟังกับผู้รู้จริงของโลกที่สอง กรรม บุญ ทำอย่างไรจึงหลีกกรรม ให้พ้นจากตัวคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังครั้งนี้ บาปบุญมีจริง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้วนี่คือรายการ พลังจิตเปิดภูมิ แก้กรรม กับอาจารย์ประเสริฐ กรรมในชาตินี้ กรรมดีกรรมชั่ว อยู่ที่ตัวเรา ท่านโทรถามได้ 081 459 9024 081 459 9024 คุณอาจจะมีกรรมก็เป็นได้
การสร้างกรรมของคนเราเนี่ยนะครับท่านอย่าไปประมาทนะครับกรรมที่ไม่ว่าท่านจะสร้างกับมนุษย์ด้วยกันเองหรือสร้างกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับสัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้าสัตว์ปีกสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ชนิดใดก็แล้วแต่นะครับเวลาเขาให้ผลกรรมขึ้นมานี่นะมันจะสร้างความทุกข์ให้กับท่านกรรมก็คือการกระทำผลกรรมก็คือผลของการกระทำเราทำกรรมดีไว้ผลที่จะตามมาก็คือผลดีแน่นอนเราทำกรรมไม่ดีไว้ ผลลัพธ์ที่จะตามมาก็คือผลที่ไม่ดีแน่นอนกรรมไม่ดีก็คือตัวบาปนะครับในความเชื่อของหลักพุทธศาสนาของเราเราเชื่อว่าทำดีก็คือเป็นกรรมดีทำไม่ดีเป็นบาปคือกรรมไม่ดีก็คือเป็นบาปคนเราเนี่ยเวลาตายไปเนี่ยมันตายเฉพาะธาตุขันธ์นะครับตายเฉพาะร่างกายแต่จิตไม่ได้ตายนะครับตัวจิตไม่ได้ตายไปด้วยเพราะจิตก็เป็นทิพย์ดังนั้นบุญกุศลหรือกรรมที่สร้างไว้เนี่ยมันจะติดตัวเราไปทั้งหมดไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวทรัพย์สินเงินทองข้าวของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนลูกเมียคนใกล้ชิดที่เป็นมนุษย์ด้วยกันที่เป็นสิ่งมีชีวิตด้วยกันไม่สามารถเอาไปได้สักอย่างดังนั้นการทำอะไรที่มันเป็นกรรมไม่ดีเป็นบาปเนี่ยท่านหลีกเลี่ยงนะครับท่านคิดว่าไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆอย่าลืมว่ากรรมนี่มันจะให้ผลในกรณีที่ผู้โดนกระทำนะมันมีความอาฆาตพยาบาทเราไปฆ่าปลาหนึ่งตัวเนี่ยสมมติเราไปตีหัวมันเนี่ยมันเกิดมีความอาฆาตพยาบาทคาดแค้นเราขึ้นมาเนี่ยติดกรรมทันทีมันจะผูกกรรมกันทันทีเนี่ยกรรมพวกนี้มันข้ามภพข้ามชาติกรรมนี้ข้ามภพข้ามชาติมีอยู่รายหนึ่งนะครับอยู่ต่างจังหวัดเขาป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็ ร่างกายนี่เคลื่อนไหวไม่ได้ซีกหนึ่งก็อยู่โรงพยาบาลมาเป็น10 วันอาการก็ทรงกับสุดทางญาติขอให้อาจารย์ดูให้หน่อยว่ามันเกิดด้วยอำนาจอะไรในที่เป็นอยู่นี่อาจารย์นั่งสมาธิแล้วอาจารย์เห็นเขาไปตีหัวปลาช่อนเอาปลาช่อนมาจะทำแกงปลามันยังเป็นอยู่คือเวลาเขาตีก็ไม่ได้ตีฝางก็ตีตามตัวก็ตีติดซีกหนึ่งนะพอตีมันก็ดิ้นมันไม่ได้ตายเลยปลาตัวนั้นมันเกิดมีความอาฆาตพยาบาทมันเป็นกรรมชาตินี้เลยปลาช่อนตัวนี้มันเป็นปลาตัวเมียแล้วก็ไข่แก่เตรียมที่จะวางไข่แล้วมันเอาจนตายเหมือนกันในที่สุดคนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลได้ประมาณ10 กว่าวันก็ตายนี่คือผลกรรมที่ทำไว้นะครับทำไว้ชาตินี้นี่เองปลาตัวนี้มีความอาฆาตพยาบาทเอากันถึงชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต ถ้าสัตว์ที่เราทำไปเขาไม่มีความอาฆาตพยาบาทเลย ไม่ใช่เราไม่ได้รับผลกรรมนะครับผลกรรมก็ได้รับก็ผลจากการกระทำแต่กรรมมันยังไม่ให้ผลเราในชาตินี้มันอาจจะติดไปชาติอื่นกรรมในลักษณะนี้ถ้าเกิดเราทำบุญกุศลอย่างต่อเนื่องเราอุทิศบุญกุศลให้กับเขากรรมก็จะอโหสิได้ง่ายแต่กรรมที่มีความอาฆาตพยาบาทเนี่ยมันจะไม่อโหสิกรรมให้คือชีวิตแลกด้วยชีวิตนี่มันจะไม่อโหสิกรรมให้เลยหรือชีวิตแลกด้วยการทรมานเนี่ยมันก็จะไม่อโหสิกรรมให้แต่ถ้าไม่มีความอาฆาตพยาบาทเนี่ยถ้าเราส่งบุญให้เขาอยู่ต่อเนื่อง ส่งบุญให้เขาอยู่อย่างถูกต้องเนี่ยเขาจะอโหสิกรรมให้ถึงจะข้ามภพข้ามชาติหรือจะเป็นชาตินี้หรือชาติไหนแล้วแต่ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องก็กรรมจะอโหสิกรรมให้กรรมแก้ได้นะครับไม่ใช่แก้ไม่ได้แต่ต้องแก้ได้บุญกุศลเท่านั้นบุญกุศลที่เราทำไม่ว่าจะเป็นทำผ่านพระสงฆ์ก็เรียกทำทานเราจะไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นวัตถุที่เป็นโบสถ์วิหารเจดีย์เกี่ยวกับสร้างพระพุทธรูปหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวัดนะครับเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยก็สามารถชำระหนี้กรรมได้บุญกุศลส่วนนี้พระก็ท่านก็จะทำพิธีกรรมให้แล้วแปลจากสิ่งของไปเป็นบุญกุศล เพราะว่าการส่งบุญกุศลให้ไปสู่กายทิพย์ที่อยู่ในภพภูมิต่างๆนี้มันต้องส่งด้วยทิพย์มันไม่สามารถส่งเป็นวัตถุไปได้ก็ต้องทิพย์การส่งก็ส่งด้วยจิตส่งด้วยพลังจิตไม่ใช่ว่านึกจะไปส่งก็ส่งไปเฉยๆนะครับต้องมีพิธีกรรมที่ผ่านทางจิตถึงจะส่งได้ ในอีกกรณีหนึ่งบุญกุศลที่ทำผ่านทานทานที่ทำในลักษณะนี้ก็คือเขาเรียกว่าการบริจาคทานที่ผ่านองค์กรที่เป็นองค์กรสาธารณะไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลโรงเรียนบ้านกำพร้านะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่หรือสาธารณะใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าโรงเจเกี่ยวกับทางที่คนจีนก็นับถือกันเนี่ยนะครับสามารถชำระหนี้กรรมได้เช่นเดียวกันในกรณีที่ท่านทำผ่านทานเกี่ยวกับการบริจาคให้กับองค์กรต่างๆเนี่ยหลังจากท่านบริจาคแล้วเนี่ยหรือท่านทำเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านมากรวดน้ำนะครับเอาน้ำมาเทลงดินทำไมการกรวดน้ำนี่มันสำคัญอย่างไรเขาเรียกเป็นการให้สัจจะวาจาเป็นการยืนยันต่อพระแม่ธรณีต่อบุญกุศลที่เราทำต่อแผ่นดินนะครับพูดถึงคำว่าแผ่นดินนี่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าแผ่นดินนี่รองรับทุกสิ่งทุกอย่างให้คำสัจจะให้สัญญาไว้กับแผ่นดินมันก็มีความสำคัญนะครับการกรวดน้ำนี่มีความสำคัญไม่ใช่ไม่สำคัญนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านบริจาคเสร็จท่านก็กรวดน้ำลงดินแล้วก็อุทิศบุญกุศลนี้ไปให้กับใครก็ว่าไปนะครับ ในคำสุดท้ายก็บอกให้กับเจ้ากรรมนายเวร จิตทุกวิญญาณทุกรูปทุกนามทุกภพทุกภูมินะบอกจงมาโมทนาบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้นะครับ เมื่อท่านรับแล้วก็อโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็เราติดกรรมกับเขาเราก็อโหสิกรรมอโหสิกรรมอโหสิกรรมให้เขาด้วยเช่นเดียวกัน การที่เราบอกว่าอโหสิกรรมให้ถึง3ครั้งก็เพราะว่าเป็นการยืนยันเป็นการยืนยันด้วยความจริงใจที่เราให้นะครับ บุญกุศลอีกอย่างก็คือจากการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะครับ หลายๆท่านเอาแค่สวดมนต์สวดมนต์เสร็จแผ่บุญกุศลไปเขาบอกว่าไม่เห็นมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นเลยดังนั้นท่านที่ชอบสวดมนต์นะครับท่านต้องนั่งสมาธิด้วยนะครับบางคนสวดกันตั้งชั่วโมง2ชั่วโมงอานิสงส์นี่มันเกิดขึ้นที่จิต เวลาเราสวดมนต์นี่มันยังมีตัวอารมณ์นะครับเป็นตัวอารมณ์กับตัวสมองเนี่ยมันทำงานคู่กันแล้วมันก็จะใช้ส่วนอารมณ์นี่เป็นตัวปรุงแต่งดังนั้นส่วนประกอบสองส่วนเนี้ยมันทำงานแต่จิตเนี่ยมันยังเป็นอิสระอยู่ดังนั้นถ้าเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตเป็นสมาธินะจิตมันเกิดพลัง แล้วเราก็ส่งบุญกุศลทางจิตเราไม่ได้ส่งบุญกุศลทางสมองเราไม่ได้ส่งบุญกุศลทางอารมณ์นะครับมันส่งไปไม่ได้ดังนั้นท่านสวดมนต์แล้วเนี่ยท่านต้องนั่งสมาธินะครับท่านต้องนั่งสมาธิทุกครั้งนะครับอย่างน้อยๆถ้าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนั่งสมาธิพอจิตท่านสงบท่านก็กำหนดอธิษฐานจิตในใจเลยว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาขออุทิศบุญกุศลให้ กับใครก็ให้ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกจิตทุกวิญญาณทุกรูปทุกนามนะครับทุกภพทุกภูมิก็อธิษฐานจิตไปให้เลยอธิษฐานเหมือนกับที่อาจารย์กล่าวไปเบื้องต้นดังนั้นคำอธิษฐานจิตเหล่านี้นะครับอาจารย์มีอยู่ในหนังสือเขียนไว้ในหนังสืออย่างชัดเจน การอธิษฐานจิตของอาจารย์เนี่ยไม่เหมือนกับการอธิษฐานจิตของคนอื่นที่ท่านเน้นในตำรา เกี่ยวกับหนังสือธรรมะหนังสือเรื่องบุญเรื่องกรรมอะไรต่างๆก็เยอะแยะกันไปหมดแต่ของอาจารย์นี่จะไม่เหมือนของคนอื่นก็จะมีเป็นเฉพาะตัวของอาจารย์นะเฉพาะเป็นคำของอาจารย์เอกลักษณ์ของอาจารย์ทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะครับเพราะคำอธิษฐานจิตของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ได้มาจากสมาธินะครับมีครูบาอาจารย์กายทิพย์เขาท่านลงมาบอกว่า ให้อธิษฐานจิตเช่นนี้มันก็จะทั่วถึงจะครอบคลุมทั้งหมดเลยใช้คำว่าทุกจิตทุกวิญญาณทุกจิตทุกวิญญาณคือเราไม่รู้ว่าเป็นใครทุกไม่ว่าจะเป็นวิญญาณมนุษย์วิญญาณสัตว์เป็นจิตของเทพพรหมเทวดาทุกจิตทุกวิญญาณนี่รับรู้หมดทั่วถึงหมดทุกรูปทุกนามนี่ก็ถือว่าเราไม่รู้ตัวตนนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสรรพสัตว์หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่แต่เราก็ไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันว่าเป็นใครเราเจาะจงไม่ได้ก็ทั่วเหมือนกันนะครับแล้วก็ทุกภพทุกภูมินะครับทุกภพทุกภูมินี่หมายความว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ณสถานที่ใดนะครับไม่ว่าจะอยู่บนวิมานไม่ว่าจะอยู่ในอบายหรือในนรกหรือจะอยู่ในภพภูมิที่เขาอาศัยอยู่สามารถถึงทุกที่เช่นเดียวกัน ดังนั้นคำอธิษฐานคำภาวนาอธิษฐานจิตของอาจารย์เวลาส่งบุญกุศลเนี่ยมันถึงครอบคลุมนะครอบคลุมได้ทั่วถึงท่านก็จะเห็นว่าคำอธิษฐานจิตของอาจารย์นี้ไม่มีในตำราเล่มไหนเลยมีเฉพาะของอาจารย์อย่างเดียวนะครับคนเราในเวลามันชีวิตมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วมันสับสนมันไม่สามารถที่จะหาทางแก้กับตัวเองได้เขาเรียกว่าขาดปัญญาเมื่อขาดปัญญาแล้วเนี่ยเราก็ไปถามคนโน้นคนนี้เจอคนดีก็แล้วไปเจอคนไม่ดีก็จะโดนหลอกคนนี่พอโดนหลอกขึ้นมานี่ไม่กล้าบอกใครนะจะเก็บปิดเงียบ บางทีสามีภรรยาไปหาหมอดูมาหมอดูให้ทำโน่นทำนี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่หมอดูบอกบางคนก็ต้องเสียในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองสงวน ก็ต้องยอมให้เขายอมเพราะอะไรตัวเองคิดว่าในสิ่งตัวเองปรารถนานี่เขาช่วยได้ต้องยอมเอาตัวไปแลกไปให้เขาเนี่ยเขาเรียกว่าคนไม่มีปัญญาคนประเภทนี้นี่ก็คือโดนหลอกอะไร แต่หนังสือของอาจารย์นี่สอนให้เรารู้ปฏิบัติด้วยตัวเรารู้ด้วยตัวเรานะพอเรารู้แล้วนี่เราจะไปคุยกับใครเนี่ยเราจะไปหาใครปรึกษาใครเนี่ยเราจะรู้เลยคนคนนี้ก็พูดมาอย่างเอ๊ะมันเป็นจริงไม่จริงเป็นไปได้ไหมสิ่งที่เขาพูดเพราะหลักของอาจารย์อาจารย์ถือหลักพุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์คือหลักเหตุและผล สิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เรียกมันเป็นผล เมื่อมันเป็นผลแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเข้าไปค้นหาคือเหตุมันอยู่ไหนเหตุมันมาจากไหน สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร ก็เลยเราเข้าไปหาเหตุนะเข้าไปหาตัวเหตุ เมื่อเราเจอเหตุแล้วเนี่ยเราก็หาวิธีแก้มันก็แก้ได้ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้นะครับในโลกนี้ทุกเรื่องมันแก้ได้ทั้งนั้นแค่เราไปรู้แค่เราไปหาเหตุมันได้เจอแล้ววิธีแก้ไม่ต้องไปให้ใครแก้หรอกแก้ด้วยตัวเองเนี่ยการแก้ในเบื้องต้นต้องแก้ด้วยตัวเองก่อนเราแก้ด้วยตัวเองไม่ได้นะคนที่มีปัญญาเนี่ยคนที่ผ่านการฝึกจิตในทางธรรมมาแล้วเนี่ยเขาจะรู้ตัวเองได้เลยว่าเมื่อเขาแก้ไม่ได้เนี่ยเขาจะไปหาผู้รู้คนใดที่จะแก้ให้เขา เขาจะไม่ไปหาสเปสปะเวลาไปเจอแล้วเนี่ยถ้าไปเจอผู้รู้ รู้จริงไม่จริงเนี่ยเขาจะวิเคราะห์ได้เขาจะวิเคราะห์ได้แต่คนถ้าไม่มีปัญญาการปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาไปหาผู้รู้ที่แก้นั่นนะไปหาใครถ้าเขาโน้มน้าวพูดจาโน้มน้าวทำให้ตนเองหลงเชื่อนี่ก็จะตัดสินใจทำทันทีเพราะว่าคนมันทุกข์เนี่ยเวลามันทุกข์มันหาทางออกไม่ได้ นั่นเขาคิดเขาเองนะจริงๆนี่ทุกมันหาทางออกได้ทั้งนั้นแหละความคิดเนี่ยอย่าไปทำให้มันจนตรอกความคิดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยเราจะคิดดีคิดไม่ดีนะคิดถูกคิดผิดคิดเป็นมงคลไม่เป็นมงคลมันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลย เราเป็นคนคัดสรรมันเราเป็นคนค้นหามัน เราเป็นคนหยิบยื่นออกมาอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะครับเราปฏิบัติธรรมทำให้เกิดปัญญาแล้วเนี่ยนะการตัดสินใจอะไรมันจะตัดสินใจได้เด็ดขาดได้ถูกต้องแล้วก็จะนำความเป็นมงคล นำความสุขมาสู่ตัวเรา 081 4599024 นะครับ 0814599024 ท่านมีปัญหาในชีวิตท่านมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเรื่องทางโลกทางธรรมเรื่องการปฏิบัติหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในครอบครัวในเรื่องหน้าที่การงานในลูกเต้า หรือจะทำพิธีกรรมอะไรต่างๆนะทั้งเรื่องบุญเรื่องธรรมเรื่องเทพโทรหาอาจารย์ได้นะครับที่มันเกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยอาจารย์ต้อนรับทุกท่านนะครับจะชี้แนะให้กับทุกๆท่านนะครับอย่าลืมแวะไปซื้อหนังสือนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งในเวลานี้นะครับที่เขียนออกมานะครับคนที่เขาซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ยเขาบอกว่าหนังสือที่เขียนในเรื่องแนวเรื่องบุญเรื่องกรรมการแก้กรรมเนี่ยเขาบอกพอเจอหนังสือของอาจารย์มานี่หนังสือเล่มอื่นนี่เขาวางไว้หมดเลยไม่เอามาอ่านเลยหนังสือที่บอกวิธีแก้กรรมอะไรทั้งหลายที่เขียนก๊อปปี้กันมาว่ากรรมตรงนี้ต้องไปแก้ตรงนี้คุณทำกรรมอย่างนี้ไว้แก้อย่างนี้ไม่เห็นมันแก้ได้สักอย่างให้ไปทำพิธีกรรมแก้ไปนอนในโลงศพมั่งไปนั่งทำพิธีการเอาสายสิญจน์มาผูกหัวพันหัวก็มาถือขันกันเราก็มีพระมาสวดเปิดเสียงดังๆหึงหังหึงหัง ดิ้นกันพล่านเลยว่าได้ยินเสียงพระเทศน์มันแก้ไม่ได้นะครับท่านอย่าไปหลงเชื่อไปเสียเงินเสียทองเสียเวลาท่านไปอย่างนั้นนะท่านรู้ไหมบางครั้งนี่แทนที่ท่านจะไปแก้กรรมแต่ท่านได้รับกรรมก็มาอีกนะ เวลาคนมันไปหมู่มากไปลักษณะนั้นบางทีมันมีจิตวิญญาณเกาะไปนะมันมีของไม่ดีเกาะไปเกาะไปบางทีมันออกจากอีกคนก็ไปอยู่กับอีกคนหนึ่งนะแต่ว่าไปแล้วมันได้ของแถมก็มาอีกแต่ลักษณะการทำพิธีกรรมแบบนี้มันทำได้แค่ปัดเป่าแค่ปัดเป่าในสิ่งที่ไม่เป็นมงคลที่ติดตัวไปแค่นั้นเองแต่บางคนเนี่ยมันไปเป็นตัวแม่เหล็กดูดของที่ไม่เป็นมงคลไว้คนที่มันมีของดีอยู่มีธรรมอยู่ไอ้ของที่ไม่เป็นมงคลมันก็ไม่กล้ามาเกาะมาเกี่ยวแต่คนที่ไปบางทีไม่มีอะไรเลยเป็นแม่เหล็กดูดของพวกนี้มา ก็จะสร้างปัญหาให้กับตัวเองท่านอย่าหลงเชื่อนะครับแก้กรรมแก้ได้ด้วยบุญเท่านั้นนะบุญที่ทำผ่านสงฆ์บุญที่ทำบริจาคทานแล้วก็บุญที่เกิดจากการปฏิบัติของท่านเองนะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วต้องนั่งสมาธินะอาจารย์ขอย้ำว่าต้องนั่งสมาธินะท่านถึงจะส่งบุญไปให้กับตัวกรรมได้ อาจารย์ไปดูให้อยู่รายหนึ่งรายนี้ภรรยาเขาไปเสียชีวิตที่ต่างจังหวัดคือที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอพลเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไปทำบุญกันเนี่ยไปกันเป็นหมู่คณะนั่งรถตู้กันไปแล้วก็รถไปเกิดอุบัติเหตุมีรถเทรลเลอร์บรรทุกของที่ยาวๆไปจอดอยู่แล้วก็ไม่ได้เปิดไฟท้ายรถไว้ช่วงหลังเที่ยงคืนไปแล้วตีสองตีสามอะไรก็บอก คนขับรถตู้ก็คงจะง่วงอะไรด้วยละมั้งไปมันไปจ๊ะเอ๋กันเขาก็หักหลบเพื่อที่จะให้พ้นมันไม่พ้นเขาเนี่ยไอ้ด้านซ้ายของรถตู้มันปาดมามันหายไปซีกหนึ่งคนที่อยู่นั่งอยู่ด้านซ้ายเนี่ยตายไป4คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดเขาอยู่ระยองเขาก็ไปเอาศพมานิมนต์พระไปทำพิธีเชิญจิตวิญญาณกลับมาบ้านเพื่อที่จะมาอยู่กับศพอยู่ที่บ้าน เขาก็ฟังรายการของอาจารย์เนี่ยเขาโทรมาถามอาจารย์ช่วยดูให้หน่อยว่าวิญญาณแควนของเขากลับมาอยู่ที่ศพหรือเปล่า หรือกลับมาบ้านมาอยู่ที่กระดูกอะไรของเขาตามที่เขาเข้าใจนะอาจารย์ไปดูที่บ้านสิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยนะอาจารย์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมของเขา เกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมของภรรยาของเขานี่แหละ คือกรรมที่เขาเคยสร้างไว้ในอดีตในอดีตชาติอาจารย์เห็นภรรยาเขานี่เป็นลูกชาวนาในสมาธิเห็นมันเป็นทุ่งนาอาจารย์ถามว่าถนนที่รถไปเกิดเหตุมันตัดผ่านทุ่งนาไหมเขาบอกว่าสองข้างถนนน่ะเป็นทุ่งนาสี่คนเนี้ยไปทำนาไปล่าสัตว์ชนิดเพื่อที่จะเอามาเป็นอาหารเนี่ยนะสัตว์ตัวนี้ก็โดนสี่คนนี้ฆ่าตายเวลาไปหาปูหาปลาหาตามทุ่งนาก็จะไปเป็นหมู่คณะคนอื่นที่เจ็บก็ไปกับเขาด้วยแต่ว่าเมื่อคนคนนี้หยุดรวมกลุ่มกันสี่คนในคนอื่นก็เดินทางต่อไปไปทำอย่างอื่นต่อไปแต่คนสี่คนเนี้ยเจอสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งไปฆ่าก็ฆ่าก็ตายสัตว์ตัวนี้มันเกิดมีความอาฆาตพยาบาทมันมีความคาดแค้น ดังนั้นมันก็รอของมันอยู่มันก็รออยู่ตรงนั้นนะเพราะมันไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะครับยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดที่ไหนมันก็รออยู่ณสถานที่อย่างนั้นบังเอิญวันนั้นคนนี้ไปครบกัน4คนเขาบอกเส้นทางนี้เขาก็เคยไปมาไปกันแค่3คนแต่ก่อนเขาไม่ได้ไปกัน4คนไป3คนแต่ครั้งนี้ก็ไปกัน4คนแล้วอายุก็40กว่าก็อายุก็ไล่ๆกันทั้งนั้นเลยอายุเป็นผู้หญิงทั้งหมดอาจารย์บอกว่าที่เห็นในสมาธินี่มันเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนุ่งผ้าถุงเหมือนชาวนานะพอไปครบองค์ก็เลยครบองค์เวลาได้หมอมันเล่นงานเลยครับเนี่ย ตายหมดเลย4คนนี้แล้วก็ที่เหลือก็บาดเจ็บก็ไม่ถึงกับสาหัสมากเพราะคนคนนั้นแล้วไปส่งรับกรรมไปส่วนหนึ่งไม่ถึงกับรุนแรงมากดังนั้นอาจารย์บอกว่าที่ไปเชิญจิตวิญญาณมาเนี่ยวิญญาณไม่ได้มานะ วิญญาณอยู่กับที่นะทั้ง4วิญญาณเลยไม่ได้มาเลยอยู่ณสถานที่เกิดเหตุนั่นแหละเพราะสถานที่เกิดเหตุน่ะมันเขาเคยฆ่าสัตว์เอาไว้ในอดีตชาติดังนั้นวิญญาณทั้ง4คนเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นไปเฝ้าอยู่ตรงนั้นเลยก็ถามมาทำยังไงวิธีที่จะเอาเชิญวิญญาณมาก็อาจารย์บอกว่าใครไปทำพิธีเชิญก็ไม่มาเชิญมาไม่ได้เพราะมันอยู่ด้วยอำนาจแห่งกรรมวิธีแก้อาจารย์บอกคุณต้องทำบุญกุศล แล้วดึงคือดึงวิญญาณนั้นออกมาคือให้วิญญาณนั้นเปลี่ยนภูมิจากที่นั่น คือเปลี่ยนภูมิคือไปตายจากที่นั่นก่อนแล้วไปเกิด ไปในภพภูมิใหม่แล้วถึงจะเอาวิญญาณนั้นออกมาได้ก็เลยก็แนะนำให้เขาไปทำกฐินช่วงเทศกาลกฐิน แล้วก็ ทำสังฆทานก่อเจดีย์ทรายสร้างซุ้มประตูวัด เกี่ยวกับวัดนะเกี่ยวกับสงฆ์นะครับให้ทำแล้วอุทิศบุญกุศลให้เขาแล้วก็บอกให้เจ้ากรรมนายเวรของเขา ด้วยที่เขาเคยทำลายชีวิตไว้แล้วก็บอกว่าให้วิญญาณนั้นจุติจากที่นั่น ในภาคของจิตวิญญาณเนี่ยเขาเรียกว่าตายนะครับบางท่านก็คิดว่าการจุติคือการเกิดไม่ใช่ บอกว่าจุติจากภพภูมินั้นแล้วไปเกิดในภพภูมิใหม่ ต้องเอาบุญเข้าไปใส่นะครับเอาบุญไปให้เขาให้เขาไปเอาบุญนี้ที่เขาได้ไปชำระหนี้กรรมนี่คือตอนนี้เขาชดใช้หนี้กรรมของเขาด้วยชีวิตต่อชีวิตแล้วไอ้นั้นไปส่วนหนึ่งแหละแล้วก็ดึงวิญญาณออกมาก็เอาบุญกุศลที่ญาติทำไปเนี่ยก็ไปส่งให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเคยทำไว้เนี่ยแหละแล้วก็ให้จุติจากภูมินั้นคือตายจากที่นั่นแล้วก็มาเกิดไปอยู่ในภพภูมิใหม่อีกนี่คือวิธีแก้ ไม่สามารถที่จะเชิญมาได้ ดังนั้นวิญญาณทั้ง4ดวงนะทั้ง4วิญญาณก็ยังอยู่ที่นั่นแหละเวลาทำบุญก็ให้อุทิศส่วนกุศลไปให้เขานี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกเขาบอกว่าคุณทำไปทำอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ต่อเนื่องแล้วถึงเวลาเขาไปนะครับเวลาเขาจุติจากภพภูมินั้นเขาไปเกิดเขาจะมาบอกคุณเองคุณอาจจะฝันก็ได้หรือคุณอาจจะนั่งสมาธิแล้วไปรับรู้ตรงนั้นก็ได้ ดังนั้นการเชิญจิตวิญญาณที่ไปตายในสถานที่ต่างๆเนี่ยไม่ใช่เชิญได้มาได้ทุกวิญญาณนะมันต้องมานั่งดูกันนะนั่งดูก็ว่านะมันเกิดจากอะไร จิตวิญญาณนั้นเขาอยู่ที่นั่นหรือไม่หรือว่าบางจิตวิญญาณพอตายแล้วนี่เข้าภูมิเลยนะเข้าไปสู่ภพภูมิเข้าไปใช้กรรมเลยหรือบางทีเข้าไปในอบายไปตกนรกเลย ก็แสดงเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วจะไปเจาะจงไม่ได้ว่าวิญญาณตายปั๊บต้องอยู่ที่นี่ต้องทำพิธีเชิญกันหรือตายแล้วนี่เขาต้องมาอยู่กับธาตุขันธ์กับกระดูกกับร่างกายหรือกับศพอะไรก็เราไปเจาะจงไม่ได้ดังนั้นต้องเอาผู้รู้เข้าไปดูเข้าไปรู้ว่า จิตวิญญาณนั้นอยู่ที่ไหน ใช้กรรมอยู่ที่ไหน ต้องเอาผู้รู้เข้าไปเท่านั้นแล้วถึงจะทำอะไรได้ถูกต้อง 0814599024 นะครับ 0814599024 อย่าลืมไปหาซื้อหนังสือนะครับ หนังสือพลังจิตเปิดภูมิแก้กรรม ท่านอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วท่านก็จะรู้ว่าตัวตนอาจารย์จริงๆคือใครสิ่งที่อาจารย์พูดนี่มันรู้จริงไหมนะครับ